นิทานเรื่องพญาไก่เถื่อน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกเขียวขจี มีไก่เถื่อนตัวหนึ่ง สีขนแดงเพลิง สะท้อนแสงตะวัน มันมีเสียงขันกังวาน จนสัตว์ทั้งหลายต่างเรียกขานว่าพญาไก่เถื่อน พญาไก่เถื่อนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือสัตว์เล็ก วันหนึ่ง เสือโคร่งบาดเจ็บจากกับดักมนุษย์ พญาไก่เถื่อนไม่กลัว วิ่งไปตามหาสมุนไพรและช่วยรักษาเสือจนหายดี เสือซาบซึ้งใจ สาบานว่าจะไม่ทำร้ายสัตว์เล็กอีก ข่าวการกระทำของพญาไก่เถื่อนแพร่ไปทั่ว สัตว์ในป่าเริ่มอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่ไม่นาน มนุษย์เริ่มล่าพญาไก่เถื่อน เพื่อเอาขนสวยไปขาย สัตว์ทั้งหลายรวมพลัง สร้างกับดักลวงมนุษย์กลับคืน ในที่สุด มนุษย์หนีไป ไม่กล้าย่างกรายเข้าป่าอีก พญาไก่เถื่อนกลายเป็นตำนาน สอนให้สัตว์ทุกตัวรู้ว่า ความกล้าหาญและเมตตา เปลี่ยนโลกได้ และในทุกยามเช้า เสียงขันของพญาไก่เถื่อน ยังดังก้องทั่วป่า